รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่วง World Gas นับแบงค์แจกโชค
วันนี้เรามาเยี่ยมร้านแก๊สเพชรลัดดานะฮะ
ค่ะ
วันนี้พี่ขวัญใจอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ขวัญใจครับเห็นบอกมีร้านอร่อยแนะนำ
ร้านข้าวมันไก่กิติพงศ์ค่ะเลขที่บ้านหกทับสิบห้าหรือคูบอลที่สิบเจ็ดซอยสยามนี่แหละค่ะ
โอ้โหบอกละเอียดขนาดนี้ไปถูกแน่นอนเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาให้พี่ขวัญเนี่ยซ้อมนับแบงก์ก่อนนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านข้าวมันไก่น้องกิติพงศ์ค่ะข้าวมันไก่สูตรเยาวราช ไก่นุ่มข้าวหอมน้ำจิ้มรสเด็ด ร้านเราอยู่ที่ซอยคูบอนยี่สิบเจ็ด ถนนรามอินทรากิโลแปด เชิญลูกค้าแวะมาชิมได้นะคะ
มีเวลาสามสิบวิใบละยี่สิบนับได้ตอบถูกเอาไปเลยนะครับพร้อมนะฮะ
ค่ะ
ไปแล้วเอาแล้วครับผ่านไปแล้วสิบวินาทีครับ ยี่สิบวิแล้วครับอ้าวเหลือสิบวิสุดท้าย
สามสิบแปดใบ
สามสิบแปดใบอ้าวหนึ่ง สอง สาม สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปดถูกต้องเย้ อ้าววันนี้เพชรลดาแก๊สคูบอลนะครับก็นับได้ตอบถูกนะครับ ดับเบิลยู พี Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเวิลด์แก๊สนะครับมอบไปเลยเจ็ดร้อยหกสิบบาทนะครับร้านไหนบ้านไหนใช้เวิลด์แก๊สนะครับบอกเรามาครับเราจะไปแบบนี้เลยนับแบงค์แจกโชค
สนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas
บัวลอยมันทำยากมันทำจากกะทิของไทยบัวลอยปัญญาแค่ไหนเคยรู้บ้างไหมกว่าจะได้ทุ่งหนึ่ง <laughs> บัวลอยคุณผู้ชมครับวันนี้ตี๋อ้วนชวนหิวพาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับชิมของหวานกันบ้างเป็นบัวลอยแต่ไม่ใช่บัวลอยไข่หวานธรรมดาบัวลอยที่เราพามาต้องมีเอกลักษณ์อย่างแน่นอนนะครับในช่วงนี้เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีเอกลักษณ์อย่างไรนะครับ
ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas
สวัสดีครับคุณฮานะ
สวัสดีค่ะ
บัวลอยร้านนี้เขาบอกว่าไม่เหมือนร้านอื่นเลยใช่ไหมคือบัวลอยร้านอื่นที่เราเคยกินนะคุณผู้ชมก็จะเป็นบัวลอยไข่หวานบัวลอยใส่กะทิธรรมดาแต่ที่นี่เป็นบัวลอยอะไรฮะ
ค่ะ เป็นบัวลอยหม้อไฟค่ะค่ะ
อ๋อทำไมอยู่ดีสร้างไอเดียนี้ขึ้นมา
เราเห็นว่าบัวลอยเราอย่างเงี้ยมันสามารถใส่ท็อปปิ้งเข้าไปได้เยอะ
อ๋อ
ก็เหมือนกับต้มยำอะค่ะ
ครับ
มันก็จะมีเครื่องอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเอามาใส่เป็นหม้อไฟเหมือนต้มยำเงี้ย
อืม
มันก็โอเค
อ๋อ นอกจากเป็นหม้อไฟแล้วเนี่ยเขาบอกมีเครื่องต่างๆลงไปเป็นท็อปปิ้งด้วย
ใช่ค่ะ
มีทั้งหมดกี่แบบ
มีหกสิบกว่าแบบนี่คือใส่เข้าไปได้หมดเลย
แต่ละแบบนี่ต้องเพิ่มเงินไหมฮะ
อ่าก็เรามีให้สี่อย่างแล้วถ้าลูกค้าจะเพิ่มก็ค่อยบวกเพิ่มจากตรงนั้นไปแต่ถ้าจะเปลี่ยนจากอะไรเงี้ยเราก็ไม่คิดเพิ่ม
ครับ หกสิบอย่างเนี่ยเด่นๆแล้วมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ก็จะมีอินทผลัมก็ค่อนข้างแปลกนะคะ
ครับ เออ
เพราะว่าหาทานยากเหมือนกัน
ใช่ใช่แล้วมี
แล้วก็พวกเกาลัด
เกาลัก
เม็ดบัว
เม็ดบัว
มะพร้าวกะทิรากบัวแปะก๊วย
อืม ทีนี้แป้งล่ะแป้งเรามีจุดเด่นกว่าร้านอื่นยังไง
คือแป้งของเราเนี่ยจะมีสีเดียวเลยเป็นสีเหลือง
สีเหลือง
เพราะว่าเราใช้ส่วนผสมของขมิ้นนะคะ
อ๋อ
เพื่อให้อ่าเราจะเน้นไปที่สุขภาพ
ครับ
ให้ลูกค้าทานแล้วแบบได้ประโยชน์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจะเลือกทำแค่สีเดียวไปเลย
อ๋อ อย่างแบบถ้วยธรรมดามีไหม
มีค่ะก็คือถ้าลูกค้ามาคนเดียวเงี้ยไม่ต้องกังวลก็คือเป็นถ้วยธรรมดาได้ไม่ไม่ต้องเป็นหม้อก็ได้ถ้าเป็นหม้ออย่างเงี้ยจะเหมาะกับ
อืม อ๋อ
สามถึงสี่ คน
อีกอันหนึ่งที่บอกเด็ดมากเลยหน้าร้อนอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับปกติเราก็ทานน้ำแข็งใสซึ่งร้านนี้ก็มีนะแต่ที่พิเศษกว่านั้นก็คือร้านนี้มีเมนูคือ
ใช่ค่ะ บัวลอยเย็นแล้วหน้าร้อนๆอย่างนี้เนาะบางคนอาจจะแบบไม่อยากทานของร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นบัวลอยเย็นก็ได้แต่ว่ารสชาติเรารับประกันว่ามันจะไม่
อ่า
drop ลงเพราะว่าเราเราปรุงแล้วให้รสชาติพอดี
ไม่ drop ลง อ๋อปรุงแล้ว ความอร่อยของบัวลอยเราจุดเด่นคืออะไร
จุดเด่นจะอยู่ที่รสชาติคือเรามีให้เลือกสองแบบแบบแรกนะคะจะเป็นบัวลอยสยามสูตรโบราณอันเนี้ยจะมีกลิ่นขิงอ่อนๆ
ครับผม เออ
แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบหวานมันก็เอาเป็นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
ทีนี้พูดถึงเรื่องราคาบ้างอย่างบัวลอยหม้อไฟอ่ะ หม้อหนึ่งเท่าไหร่ฮะ
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทนี่มีไข่ให้สามใบ
ครับ
แล้วก็มีท็อปปิ้งให้สี่อย่างรวมแล้วทั้งหมด
แล้วก็อย่างมาถ้วยฮะ
เป็นถ้วยนี่ถ้วยละยี่สิบบาท
แล้วบัวลอยเย็นล่ะ
บัวลอยเย็นถ้วยละยี่สิบห้าบาท
มาแล้วนี่เป็นตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ผมสั่งมาเป็นตัวอย่างไฮไลท์ในบัวลอยสยามครับเขาก็จะเป็นน้ำขิงนะมีเผือกมีอะไรด้วยอันนี้บัวลอยเย็นครับแล้วก็อันนี้บัวลอยหม้อไฟโอ้โหร้อนแรงมากเลยอันนี้เรียกได้ว่ากินกันเป็นทั้งครอบครัวก็ได้นะครับก่อนอื่นนี่มาร้อนๆเอานี่ในการบัวลอยสยามนะครับเป็นแนวน้ำขิงเนาะ เม็ดบัวลอยอร่อยอ่ะนุ่มหนุบหนับนะปกติเรากินบัวลอยน้ำขิงจะเป็นลูกๆแล้วก็เป็นน้ำขิงเลยใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่นะนี่เป็นอีกแบบหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือบัวลอยหม้อไฟนี่โอ้โห ร้อนๆเลยเสิร์ฟร้อนๆแล้วก็มีเครื่องเคียงต่างๆนี่มีรากบัว นี่บัวลอยเย็นหกสหายพรีเมียมเลยน้ำกะทิร้านนี้หอมมากเลยนะ โอ้โห หอมหวานแถมมีอินทผลัมมะพร้าวกะทิ แวะมาชิมได้นะครับมาหาน้องฮาระได้นะครับร้านอยู่ไหนครับ
อยู่ตรงข้ามโรงเรียนจันทุนบำเพ็ญค่ะอยู่ถนนห้วยขวางร้านเปิดบ่ายสองถึงสี่ทุ่มนะคะแล้วก็หยุดทุกวันอังคาร
อืม อ่าแวะมาได้เลยนะครับวันนี้เราก็มีตุ๊กตาตีกวักสัญลักษณ์รายการตี๋อ้วนชวนหิวมอบให้ด้วยจาก ดับเบิลยู พี Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas นะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าร้านเด็ดสุดดี คิว พี จัดให้ครับ
ร่วมสนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง ร้านเด็ดสูตรดี คิว พี จัดให้
มาแถวโอเดียนนะคุณผู้ชมของกินเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ใครที่ชอบกินบะหมี่นะครับต้องมาร้านนี้ครับโอเดียนบะหมี่เกี๊ยวปูทะเลเจ้าเก่านะครับเปิดมานานแล้วสวัสดีครับพี่ดาว
ค่ะสวัสดีค่ะ
กี่ปีแล้วฮะ
สิบสองปีแล้วค่ะ
แล้วจุดเด่นของเราคืออะไรครับ
จุดเด่นของเราคือเส้นบะหมี่ค่ะแล้วก็ก้ามปูค่ะเส้นบะหมี่ของเราก็จะเน้นไข่ค่ะใส่ไข่เยอะค่ะแล้วก้ามปูแล้วก็เราจะส่งตรงมาจากทะเลเลยค่ะจากสุราษฎร์แล้วนะคะตัวใหญ่ๆเนื้อแน่นๆค่ะแล้วยิ่งปรุงด้วยน้ำส้มพริกดองแล้วยิ่งอร่อยมากเลยค่ะ
อ่า อ๋อ อืม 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 โอ้โหนี่แหละวันนี้มาเพื่อการนี้เลยว่าจะมาชิมสักหน่อยนะแล้วก็มาขอดูสูตรน้ำส้มพริกดองหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวทำให้ดูค่ะสูตรน้ำส้มพริกดองของทางร้านนะคะเราจะใช้พริกเหลืองผสมกับน้ำส้มสายชูกลั่นค่ะที่ใสสะอาดได้มาตรฐานดองเข้าด้วยกันทำให้พริกดองดูสดใหม่ค่ะแถมยังช่วยดับกลิ่นฉุนของพริกได้ด้วยนะคะทำไม่ยากเลยนะคะ
ลองแวะมาทานดูนะครับบะหมี่เจ้าเก่าสิบสองปีแล้วนะครับโอเดียนบะหมี่เกี๊ยวปูทะเลอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงใกล้ๆโรงเรียนโอเดียนนะคะก่อนถึงโรงเรียนโอเดียนก่อนถึงวัดไตรมิตรนะคะตรงสี่แยกลำพูนชัยค่ะ
วันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์น้ำส้มสายชูคิวพีนะครับมอบให้ทางร้านเนี่ยเอาไว้ทำน้ำส้มพริกดองทานคู่กับบะหมี่อร่อยๆทุกชามเลยนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
คิว พี น้ำส้มสายชูมั่นใจมาตรฐาน คิว พี จากประเทศญี่ปุ่น